กันที่จังหวัดลำพูนครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ในจังหวัดลำพูนนะครับได้มีการตรวจสอบปริมาณและราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์และปุ๋ยป้องกันการกักตุนครับผลการตรวจสอบในครั้งนี้นะครับไม่พบการกักตุนแต่อย่างใด นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนำเจ้าหน้าที่พาณิชย์ตำรวจฝ่ายปกครองสำนักงานจังหวัดลำพูนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในปศุสัตว์จังหวัดลำพูนและคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดลำพูนออกสำรวจปริมาณและราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์และปุ๋ยของผู้ประกอบการรับซื้อขายวัตถุดิบอาหารสัตว์และปุ๋ยและตรวจสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่บริษัทเม่งฮวดการเกษตรและบริษัท เค ดี ซี พืชผลจำกัดเพื่อควบคุมไม่ให้ผู้ประกอบการกักตุนและฉวยโอกาสขึ้นราคาทั้งนี้หากพบมีการกระทำความผิดให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดโดยเคร่งครัด
อย่างไรก็ตามผลการตรวจสอบก็ปรากฏว่าไม่พบว่ามีการกักตุนแต่อย่างใดนะคะ และทางผู้ประกอบการทั้งสองแห่งก็ได้มีการแจ้งราคาปริมาณสถานที่จัดเก็บ และจัดทำบัญชีคุมสินค้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตามแบบขอพศูนย์หนึ่งเป็นประจำทุกเดือน ตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการตามที่กฎหมายกำหนด